น้อนเห็ดปรับใหม่ combo อัฟโฟ double พิษลุยด่านยาก EP 14 วันนี้เรามาทดสอบน้อนเห็ดปรับใหม่กันดูนะครับ โดยจะถูกปรับในส่วนของ damage เพิ่มเติม ส่วนที่เป็นพิษนะครับ โดยเพิ่มต่อ monster เพิ่มอีก 80% และเพิ่มต่อบอสอีก 120% มี debuff ลดการฟื้นฟู 15% และเราจะจับคู่ combo กับอัฟโฟกาโตนะครับ โดยอัฟโฟกาโตจะมีเพิ่มเติมในส่วนของการเพิ่ม debuff 30% นาน 10 วินาทีตรงนี้นะครับ โดยปรับไปที่ตัวไหนพิษของน้อนเห็ดก็จะแรงขึ้นอีก โดยด่านที่เราจะใช้ทดสอบในวันนี้ก็จะเป็นด่านยากใน EP 14 นะครับ เป็นด่าน 14-10 และ 14-22 นะครับ โดยทีมจะใช้เป็นดาโกโก้ อัฟโฟกาโต น้องเห็ดพิษ ทับทิม และน้องแกะ สมบัติเขาทั่วไปนะครับ เป็นตำราขนนกนาฬิกา ท็อปปิ้งนะครับ ก็ตัวแท้งเป็นลดความเสียหาย ตัวโจมตี 2 ตัวที่จะทดสอบความแรงของพิษนะครับอัฟโฟกาโตกับเห็ดจะเป็นโจมตีล้วน ตัวทับทิมนะครับ เพื่อมา buff เพิ่มพลังโจมตีเป็น cool time ล้วน แล้วก็น้องแกะนะครับ เป็นทั้งตัว heal และตัวป้องกันตัวแท้งอีก cool time 5 เม็ด เราจะไปทดสอบดูความแรงของ skill เห็ดที่ถูกอัพมานะครับ ทดสอบด่าน 14-10
저는 항상 이기는 쪽이었죠.
และนี่ก็คือ damage ที่ได้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ทดสอบด่าน 14-22
그분을 위해 불을 밝힐게요. 불을 밝힐게요. 그분을 위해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 . <laughs> 제 빛은 꺼지지 않아요.
และนี่ก็คือ damage สูงสุดที่น้องเห็ดทำได้นะครับ เยอะเลยใช่ไหมล่ะ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้น้องเห็ดจะโจมตีแรงขึ้นมามากนะครับ ในด่านทั่วๆไป แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งนำไปลองใน arena ตอนนี้นะครับ เพราะว่าน้องตัวบางมาก ซึ่งใน meta ปัจจุบันนี้นะ มีแต่ตัวโจมตีแรงๆ น้องไม่สามารถยืนปล่อยพิษได้จนจบนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ